อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ไทยเอาจริง ตรวจเข้มหลังรู้ข่าว คนลาวแอบใช้ถนนไทยหากิน เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร มารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube One to Tell ซึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว โดยมีเนื้อหาดังนี้ ถนนสายหลักของประเทศลาวก็คือถนนหมายเลขที่ สิบสาม ใต้ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างภาคกลางไปถึงภาคใต้ของสปป.ลาว โดยผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางระหว่างภาคกลางไปถึงภาคใต้ มาถึงปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวนั้นถนนก็เริ่มเสียหายหนัก เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระจำนวนมาก บางช่วงก็ยังเป็นถนนลูกรัง ถึงแม้ว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นจะมีการปรับปรุงอยู่เป็นประจำ แต่ผ่านไปไม่นานก็เป็นหลุมเป็นบ่ออีกจนได้ ซึ่งล่าสุดคนลาวหลายคนก็รู้สึกท้อใจเมื่อมีข่าวว่าเส้นทางที่ สิบสาม ใต้บางช่วงได้มีการซ่อมแซมและปรับปรุง แต่ก็ยังมีหลุมปรากฏอยู่ เมื่อเส้นทางในลาวไม่ค่อยมีคุณภาพทำให้คนลาวหลายคนที่ใช้รถส่วนตัวที่เดินทางระหว่างภาคกลางของสปป.ลาวไปภาคใต้ของสปป.ลาวนั้น โดยการใช้ทางลัด โดยการใช้ถนนที่มีมาตรฐานในประเทศไทยในการเดินทางแทน เพราะช่วยย่นระยะทางและระยะเวลาเดินทางได้ถึง สามถึงสี่ ชั่วโมงกันเลย ทำให้ประหยัดเวลาและประหยัดน้ำมันหรือแบตเตอรี่ หากเป็นรถไฟฟ้า โดยใช้วิธีการใช้รถส่วนตัวเข้าด่านตม.ไทยขาเข้า แล้วเดินทางในถนนประเทศไทย และขับออกด่านตม.ไทยขาออกที่ใกล้กับจุดหมายที่สุด คนลาวมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากกับการใช้ถนนในประเทศไทย ยังมีคนลาวอีกจำนวนหนึ่ง ที่ฉวยโอกาสแอบใช้ถนน ใช้ความสะดวกสบายของถนนไทยในการหากิน นั่นก็คือคนขับรถรับจ้าง หรือคนขับรถตู้ชาวลาว โดยได้ทำการประกาศรับส่งผู้โดยสารที่อยากจะเดินทางระหว่างภาคกลางไปภาคใต้ของสปป.ลาว แบบไวๆทันใจ โดยใช้ถนนไทย โดยไม่รู้เลยว่านั่นมันผิดกฎหมายของประเทศไทย เพราะเป็นการแย่งอาชีพของคนไทย ก็คือคนขับรถแท็กซี่ไทย อาจารย์เดชานฤนาถได้โพสต์ว่าตอนนี้ธุรกิจรถตู้โดยสารในฝั่งลาวนั้นกำลังขยายธุรกิจอย่างเฟื่องฟู ใช้ถนนประเทศไทยมาทำมาหากินทำธุรกิจรับส่งผู้โดยสารของตนเอง โดยรับผู้โดยสารจากสปป.ลาวข้ามด่านตม.ไทยขาเข้าและใช้ถนนไทย เพื่อไปส่งผู้โดยสารอยู่ด่านตม.ขาออกเพื่อใช้ เป็นทางลัด ไปส่งผู้โดยสารแขวงหนึ่งของสปป.ลาว คนไทยไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาตินำรถตู้หรือรถโดยสารทุกประเภทมารับส่งคนต่างชาติ โดยใช้ถนนของไทย และจากการฉวยโอกาสใช้ถนนไทยในการทำมาหากินของรถตู้ลาวนั้น ตม.ก็มีการที่มีมาตรการดังนี้ รถตู้ที่มาจากสปป.ลาวจะถูกตรวจสอบจากด่านตม.ไทยทุกด่าน เพื่อ ตรวจสอบจำนวนผู้โดยสารในรถตู้ และถามว่ารู้จักผู้โดยสารในรถตู้ของตนเองไหม เข้ามาในไทยเพื่ออะไร ถ้าเข้ามาท่องเที่ยว จะไปเที่ยวไหน ไปกี่วัน และจะกลับด่าน ขาออกที่ไทยต้องระบุให้ชัดเจน ถ้าหากมาเที่ยววันเดียว และกลับลาว ด่านขาออกที่อื่นในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงเชื่อได้ว่า นั่นคือแก๊งรถตู้ของสปป.ลาว ที่มาแอบอ้างใช้ถนนในไทยเพื่อทำธุรกิจ และจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาใช้ถนนในไทยเด็ดขาด นอกจากรถตู้ลาวจะต้องปฏิบัติแบบนี้ถึงจะใช้ถนนในไทยได้ ต้องผ่านการจดทะเบียนขึ้นตรง ผ่านกรมขนส่งทางบกของไทยและลาว มีประกันภัยชั้นหนึ่ง คนลาวหมดสิทธิ์หากินในไทย หลังเจอตม.ไทยเอาจริง ทำคนลาวนั้นคิดได้ว่าอย่าเล่นกับไทย เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวที่มีเนื้อหาดังนี้ กลายเป็นข่าวโด่งดังในโลกสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่องข่าวของการจับกุมแก๊งรถตู้ลาวของตม.หนองคาย อยู่ที่ด่านสะพานมิตรภาพลาวไทย ฝั่งหนองคาย สืบเนื่องจากกรณีที่นักท่องเที่ยวไทยถูกตม.ลาวปรับเงิน ห้าพัน บาท เพราะไม่มีตราปั๊มเข้าประเทศสปป.ลาว โดยคาดว่าเป็นการทำร่วมกันเป็นขบวนการ แก๊งรถตู้ลาวที่มีการพาเข้ามาในลาว ทำให้ตม.ไทยนั้นรีบจัดการ โดยสามารถจับกุมได้ และจะมีการสืบสวนไปถึงผู้ร่วมขบวนการในทางฝั่งลาวว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ในเรื่องของขบวนการแก๊งรถตู้เหล่านี้ ล่าสุดนักข่าวจากจังหวัดหนองคายได้มีการออกมารายงานข้อมูลเพิ่มเติมว่า แก๊งมาเฟียหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว มันมีมานานแล้ว มีคนมีสีหนุนหลัง หากคนไทยไม่ถูกตม.ลาวรีดเงิน ห้าพัน บาท จนเป็นข่าว คนพวกนี้ก็คงจะลอยนวล ขอบคุณตม.หนองคายที่จับวันนี้ นอกจากนี้ยังมีท่านอาจารย์เดชานฤนาถได้เขียนบทความแสดงความคิดเห็น ให้ข้อมูลว่าในปัจจุบันตม.ไทยจะมีการใช้มาตรการตรวจเข้มกับคนลาวที่ข้ามมาไทย ตม.ไทยจะไม่มีการอนุญาตให้รถตู้ลาวทุกประเภทมาจอดรับผู้โดยสารที่ฝั่งไทยโดยเด็ดขาด รวมไปถึงตม.ไทยทั่วประเทศทุกด่านและรวมไปถึงตำรวจทางหลวงและ ด่านจราจรทุกจุด เร่งกวาดขัน รถยนต์ทุกประเภทที่ติดทะเบียนป้ายจากฝั่งลาว ถ้าหากว่าพบการกระทำความผิดกฎหมายหรือพบผู้โดยสารที่เข้ามามีเจตนาลักลอบหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยก็จะถูกเจ้าหน้าที่ไทยนั้นดำเนินคดีอย่างทันทีรวมไปถึง การเข้ามาตรวจสอบคนจากสปป.ลาวที่มาทำงานที่ฝั่งไทยทำงานร้านอาหารใช้แรงงานตามแนวเขตชายแดนของจังหวัดต่างๆหากพบว่าไม่มีการต่ออนุญาตพาสปอร์ตก็จะถูกเจ้าหน้าที่ไทยนั้นดำเนินคดีอย่างหนักและจะไม่มีการยกเว้นอย่างเด็ดขาด ขั้นต่อไปตม.ไทยจะเอาจริงมีการใช้มาตรการที่ตรวจเข้มคนลาวทุกคนที่ข้ามมาไทย ทำเอาคนลาวนั้นจุกไปตามๆกันล่าสุดสื่อใหญ่ในลาวนั้น ได้แห่พากันรายงานว่าต่อไปคนลาวเตรียมรับแรงกระแทกโดยเฉพาะแรงงานลาวที่เข้าไปทำงานในประเทศไทยไม่ถูกกฎหมายและนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบกับนักท่องเที่ยวลาวในระยะยาวด้วยอย่างแน่นอนเพราะมีการบอกว่าการแถลงข่าวฝั่งลาวกับภาคปฏิบัติจริงของทางฝั่งไทยนี่มันคือหนังคนละม้วนกันเลย คนลาวคอมเมนต์ไปเสียงเดียวกันว่าไทยเอาคืนลาวแล้ว โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าท่องเที่ยวปลอดภัยซึ้งใจวัฒนธรรมการรีดไถที่มีชั้นเชิงแนบเนียนแยบยลจัดหนักจัดเต็มประเทศไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถามกลับถ้าแท็กซี่ไทยไปทำมาหากินที่ข้ามไปฝั่งลาวน่ะเขมรพม่าจะได้ไหมคนลาวคนเขมรพม่าจะว่าไงบ้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้ามาทำงานในไทยนะทำถูกต้องตามกฎหมายไทยก็ไม่ต้องกลัวครับ ทำมาหากินได้ถ้าเป็นแรงงานก็มีสิทธิ์รักษาพยาบาลได้ตามสวัสดิการกฎหมายไทยครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กรรมตามสนองแล้วดังคำสุภาษิตที่ว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ